iPhone 12 สีม่วงนะครับผมมันม่วงน้อยกว่าเดิมหรือม่วงมากกว่าเดิมนะครับแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวนี้ตี๋โอมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสนะครับผมที่โอ้โหมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับไม่มีข่าวหลุดข่าวลือกลายเป็นว่ามันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สดชื่นกันมาอีกรอบหนึ่งสำหรับเรื่องของ iPhone 12 นะครับแม้ว่า iPhone 12 ด้านในเนี่ยสเปคเหมือนเดิมเป๊ะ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 เลยนะครับผมไม่แตกต่างจากเดิมแต่แค่เพิ่มสีเข้ามาก็ทำให้คนกลับมาพูดถึง iPhone ได้อีกหนึ่งครั้งถือว่าเป็นการตลาดอย่างแยบยลของ Apple มากๆเลยนะครับผมซึ่งสีที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือสีม่วงนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ตี๋โอได้ทำคลิปไปนะครับผมว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะเลือกสีม่วงนะครับผมเราจะต้องดูอะไรยังไงบ้างนะควรจะรอของจริงก่อนหรือเปล่าไม่งั้นนะครับเราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นม่วงที่ถูกใจเราหรือเปล่านะครับผมพอลงคลิปไปเสร็จปุ๊บนะครับผมโอ้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาบอกว่าเอ้ยพี่มันมีสีม่วงอยู่แล้วนะใน iPhone 11 มันมีสีม่วงอยู่แล้วเนี่ยพี่จะใส่ใจอะไรมากมันเหมือนกันนั่นแหละเพราะดูจากภาพมันก็เหมือนกันเลยนะครับตี๋โอก็ต้องออกมาทำคลิปอันนี้เพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับในฝั่งของเมืองนอกนะครับผม นักรีวิวเมืองนอกตอนนี้หลายคนได้เครื่องมาทดสอบแล้วก็ได้เครื่องมารีวิวเกี่ยวกับสีสันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ตี๋โอก็เอาภาพมาฝากด้วยนะครับรวมไปถึงสื่อไทยด้วยก็มีนะครับอย่างพี่ ซีนะครับผมอย่างคุณอูนะครับก็เริ่มได้เครื่องแล้วอย่างแฟลตไฟนี่ก็เริ่มได้เครื่องแล้วนะครับทำให้มีภาพออกมาเปรียบเทียบแล้วนะครับว่าสีสันของสีม่วงเนี่ยมันจะเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะครับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็ตามภาพนี้เลยฮะ ก็ต้องขอบคุณคลิปต้นทางด้วยนะครับผมที่รีวิวให้เราได้เห็นถึงสีที่มันแตกต่างกันชัดเจนนะครับขอบคุณภาพมากๆเลยเพราะว่า <laughs> ในฝั่งของเครื่องของตัว iPhone 12 สีม่วงเนี่ยทางทีมงานอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปถือนะอยากเอารีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูก่อนเพราะว่าคืนวันที่ 23 นี้ครับจะมีการเปิด pre-order แล้วนะครับใครที่กะจะเล็งซื้อนะครับผมอาจจะต้องตัดสินใจซื้อคืนนี้หรือเปล่านะครับเลยรีบทำคลิปนี้มาให้ดูเพื่อบอกว่าสีม่วงของ iPhone 12 เนี่ยไปอิงกับสีม่วงของ iPhone 11 ไม่ได้นะครับเห็นเปิดภาพมาเห็นไหมมันมีความแตกต่างนะครับในฝั่งของไอสีม่วงของ iPhone 11 เนี่ยจะพาสเทลกว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับผมมันจะดูละมุนละมุนนะครับในส่วนของม่วงอย่าง iPhone 12 เนี่ยมันก็จะเป็นม่วงที่แบบเข้มๆดูสดดูใสกว่านะครับผมมันจะให้คนละ feel นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถึงอยากจะให้ ดูดีๆก่อนนะครับผมดูดีๆว่าเฮ้ยภาพในเน็ตกับภาพในคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมหรือถ้าใครไม่รีบที่จะจองคืนวันที่ 23 เมษายนนี้เนี่ยก็รอดูของจริงคาดว่าของจริงน่าจะมาที่ช็อปอ่ะไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะครับหรือไม่ก็ 27 นี้ตี๋โอว่าน่าจะมีในช็อปแล้วล่ะให้ลองไปจับถูๆคลำๆดูนะครับผมยังไงเดี๋ยวของจริงเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตี๋โอก็จะพยายามไปเช็คดูว่าเครื่องมันเข้าไปที่ศูนย์หรือยังนะครับถ้าเครื่องไปเข้าที่ศูนย์เนี่ยก็จะถ่ายทำให้ดูเห็นชัดๆแล้วก็ดูจากสายตาของตี๋โอเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องดราม่าเหมือนในฝั่งของสีน้ำเงินของ iPhone 12 นะครับผมที่ตอนแรกบอกโอ้ยดูในเน็ตนี่สีสวยมากแต่ไปเจอของจริงเหมือนสีพลาสติกอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเงินเราจ่ายไปค่อนข้างเยอะ iPhone เครื่องนึงก็ไม่ได้ถูกๆนะครับแล้วสั่งออนไลน์มาเสร็จปุ๊บถ้าไม่ถูกใจกลัวว่าเดี๋ยวยังคนจะรู้สึกว่าเสียดายเงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคมาอัปเดตประมาณนี้นะครับว่าสีมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมแล้วก็เรื่องที่ย้ำกันอีกรอบหนึ่งมันแตกต่างกับของเดิมนะครับผมไม่ใช่อิงกับ iPhone 11 ได้นะครับใครที่ชอบเรื่องอัปเดตประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับจากทุกๆช่องทางทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมออกไปด้านนอกนะครับอย่าลืมใส่ผ้าปิดปากนะเพราะว่าให้เราคิดไว้เลยว่าทุกๆที่เป็นสถานที่ที่อันตรายต่อบุคคลที่เรารักในบ้านของเรานะครับผมเราอาจจะไปรับเชื้ออะไรมาได้นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันมาถึงเวลานี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ